สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูกบินสอนคอม ก่อนจะไปรับชมเนื้อหา ฝากเพื่อนๆ กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องเรา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมเนื้อหากันเลยครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาออกข้อสอบด้วย เอ ไอ questionwell นะครับ โดยเราจะใช้ใบความรู้ของเราที่มีนะครับ ที่เป็นเนื้อหาของเรานะมาออกนะ จะทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ ก่อนที่จะไปรับชมฝากเพื่อนๆกดติดตามนะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะฮะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google Chrome นะฮะ จากนั้นเข้าไปที่ Google นะ แล้วพิมพ์ว่า questionwell นะครับ questionwell นะฮะ ก็คือเว็บไซต์นี้นะครับ จากนั้นจิ้มลิงก์นี้เลยนะครับ กดเข้าไป ก็จะเจอหน้านี้นะครับ ให้ทำการกดปุ่ม Login นะครับ หลังจากที่เรากด Login เรียบร้อยนะ ก็จะเจอหน้าต่าง Teacher Login Here ให้เพื่อนกด Sign in with Google นะครับ เพื่อเชื่อมต่อโดยใช้ Google นะใช้อีเมลของ Google นะครับ ก็คลิกเลยครับ หลังจากนั้นก็เลือกอีเมลของเพื่อนๆนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าผมได้ทำการเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ password นะ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อเลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่การใช้งานในระบบของ questionwell นะครับ ก็รอสักครู่ก็จะเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้เพื่อนๆไม่ต้องสนใจนะ ให้เพื่อนๆกดติ๊ก I have list นะข้างล่างเลย แล้วกด continue ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะมาเจอหน้านี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะขั้นตอนที่หนึ่งในการตั้งค่านะครับ ก็มาเลือกว่าจะเอาข้อสอบกี่ข้อ อันนี้ผมเลือกไปที่สิบข้อนะครับ ต่อมาเลือกเป็น choice multi choice นะ สี่ สี่ตัวเลือกนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะก็จะพิมพ์ในหัวข้อนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาออกข้อสอบในส่วนของเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เลือกภาษาเป็นภาษาไทยนะผมสอนมสองนะครับ ก็จะเป็นแปดนะ ตอนนี้นะครับมาถึงบล็อกตัวนี้ based on นะ เพื่อนๆให้เพื่อนคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วให้เพื่อนเอาข้อความเนื้อหาที่อยู่ในใบความรู้ของเพื่อนมาวางในช่อง text ตัวนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะไปเปิดใบความรู้ของผมนะฮะ นี่คือใบความรู้ของผมนะ อ่าคลิกเข้าไป ตัวนี้ใบความรู้นี้นะครับ ผมก็เป็นใบความรู้ที่ผมสอนนะ ซึ่งก็สามารถถ้าไม่มีในใบความรู้เพื่อนๆก็สามารถ ใช้ในส่วนของ Google ในการ ไป Copy มาได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง อุปกรณ์นะผมก็คลิกขวาแล้วก็กดคัดลอก จากโปรแกรม Word นะ แล้วเข้ามาวางในเทคตัวนี้นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็วาง ซึ่งในส่วนของเทคตัวนี้จะวางได้ หนึ่งพัน คำนะ นะตอนนี้ก็ไม่เกินนะครับเวลาที่ผมสอนเนี่ยสองชั่วโมงนะคาบสอนผมหรือประมาณ คาบหนึ่งห้าสิบนาทีประมาณนั้นนะครับ ก็เพียงพอนะครับใบความรู้เราจะสรุปมาก็ไม่ไม่ไม่เยอะมากนะครับ หลังจากนั้นก็กดเซฟไปนะครับ อ่าเราก็มาเช็คดูว่าเราสิบข้อสี่ตัวเลือกภาษาไทยมสอง ซึ่ง ตัวเช็คใบความรู้เราเราเอามาวางลงในเทคตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็คือเรื่อง เราก็มากด generate question นะครับ ก็รอสักครู่นะครับในขั้นตอนนี้นะเพื่อให้ เอ ไอ นะ questionwell นะได้ทำการประมวลผลข้อมูล ออกมานะฮะ เป็นข้อสอบจำนวนทั้งสิ้น สิบ ข้อด้วยกันครับ โอเคไม่นานครับในส่วนของข้อสอบ ก็จะถูก ประมวลผลออกมาแบบนี้ครับเพื่อนๆก็เลื่อนดูนะฮะว่าต้องการแก้ไขอะไรแต่ละในแต่ละข้อไหมทั้งสิบข้อตัวนี้นะครับ ก็ข้อที่หนึ่งอุปกรณ์ใดที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลถาวรในคอมพิวเตอร์ เอาให้เฉลยให้เรียบร้อยตอบให้เรียบร้อยก็คือฮาร์ดดิสก์นะครับ นะฮาร์ดดิสก์ ข้อสองข้อสามไล่ไปโอเค อพอใจแล้วนะครับมีการปรับแต่งเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปครับเพื่อนๆก็คลิก Export นะฮะ ปุ่มนี้นะครับ แล้วเลือกไปที่ Google Form นะฮะ ต่อมาเลือก Select All นะ เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลือก Export อีกครั้งหนึ่งเนาะ เลือก Google Form ก็จะถูกทำการประมวลผลหรือว่าแปลงให้เป็น Google Form เพื่อที่จะเอา Google Form เนี่ยเป็นแบบทดสอบออนไลน์ นะแล้วให้ส่งลิงก์ให้กับนักเรียนได้เข้ามาทำนะครับ ผมก็จะ คลิก View in Google Form แล้วกดทำการทำสำเนานะคัดลอกเอกสารซะให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค จะเห็นว่าสังเกตว่าด้านบนนี้ตรงชื่อ ยังไม่ถูกต้องนะ เราก็ทำการ ก็คัด copy เราจะก็จะทำการคัดลอกตรงนี้ไปวางใส่เลยนะครับ โอเคแบบนี้ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้เราเพิ่มในส่วนของกดเพิ่มคำถามนะ ก็คือใส่เป็นชื่อ ชื่อนามสกุลแล้วกันนะครับ คะแนน คะแนนตัวนี้ให้เราเอาออกนะครับ ให้เป็นศูนย์ กดเสร็จสิ้น แล้วก็เปิดจำเป็นขึ้นมา ก็คือเราจะเพิ่มในส่วนของฟอร์มขึ้นมาก็คือชื่อ ชั้นนะครับ ก็สำเนาออกมาซะ ชั้นนะแล้วก็ สำเนาออกมาอีกก็จะเป็นเลขที่นะครับ สายปลายเลขที่ หลังจากนั้นเราก็จะ ได้ในส่วนข้อสอบ นะสิบข้อ นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาดูนะครับว่า ในส่วนของการตั้งค่าว่าเราต้องการปรับแต่งค่าอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า คำตอบที่ตอบผิดเราเปิดตอบถูกเปิดเห็นค่าคะแนนโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรครับ หลังจากนั้นเราก็ มาที่การตอบกลับคลิกไป ตัวนี้จะเปิดไว้แล้วนะครับเปิดแล้วคำตอบเราคลิกลิงก์ไปยังชีต เราก็คลิกสร้างนะครับ โอเค เราก็จะเห็นนะถ้าเกิดว่านักเรียนทำข้อสอบนะก็จะเห็นค่าคะแนนมีชื่อชั้นเลขที่มีคำตอบ ทั้งสิบข้อลงมานะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คลิกที่ปุ่มส่งนี้นะครับแล้วเลือกไปที่ลิงก์ตัดลิงก์นะตัด นะตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงนะกดคัดลอก หลังจากนั้นก็ให้เอา ลิงก์นี้นะครับ ส่งให้นักเรียนโดยส่งทางไลน์ทางกลุ่ม Facebook กลุ่ม ไลน์ หรือจะทำเป็น คิว อาร์ Code นะแล้วให้นักเรียนสแกนเข้ามาทำแบบทดสอบ อ่าเดี๋ยวผมจะลองทำแบบทดสอบเข้ามาเดี๋ยวผมจะเอามาวาง ในช่อง ยู อาร์ แอล ด้านบนเพื่อทำข้อสอบ นะผมก็จะใส่ชื่อไป ชั้นไป สองทับสอง เลขที่หนึ่งตัวชั้นนี้สามารถทำเป็นแบบเลือกได้นะฮะว่าสมมติว่าเราสอน สองทับหนึ่ง ถึง สองทับแปด เราสามารถทำเป็นเลือกได้นะตรงนี้ โดย ทำแบบนี้ครับ นี่ตรงนี้นะตรง ชั้นนะนี่ตรงนี้เราก็แค่เปลี่ยนให้เป็นเลื่อนลง นี่แล้วก็อย่างนี้นะครับสองทับหนึ่ง สองทับสอง ทำไปจนถึงสองทับแปดนะฮะ อ่าเมื่อตัวนี้มันก็จะเลื่อนได้นะ เดี๋ยวผมกด refresh หนึ่งครั้ง นี่ เมื่อนักเรียนเข้ามาก็จะใส่ชื่อนามสกุลนะครับเลือกชั้น ใส่เลขที่แล้วก็ติ๊กข้อสอบ ทั้งสิบข้อนะครับ ตอบมาทั้งสิบข้อ แล้วก็กดส่งนะครับ จะสังเกตว่าต้องตอบ ทุกข้อนะครับถึงจะ ส่งได้ก็ต้องตอบให้ทุกข้อนะ เราเลื่อนดูทุกข้อหรือยังเมื่อทุกข้อแล้วกดส่งครับ โอเคเมื่อกดส่ง ครูก็จะกลับมาในส่วนของ ชีต นะ มาดูว่านักเรียนคนนี้ หรือนักเรียนที่ทำการทำแบบทดสอบเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ นะชื่อ การเลขที่นะเขาตอบอะไรในแต่ละข้อนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคสำหรับการ ใช้ตัว questionwell นะในการ ออกข้อสอบ จากใบความรู้ที่เรามีหรือเนื้อหาที่เราต้องการก็ จบแล้วนะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็สอบถามเข้ามาได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ถ้าหากคิดว่าเนื้อหาเป็นประโยชน์กับคนอื่น และพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยหากมีข้อสงสัย หรือสามารถติชมเข้ามาได้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ